ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายไอเดียสร้างนะครับ ก็วันนี้มาฉีดยามันนะครับ ครับ ฉีดยาเร่งใบนะครับ เร่งต้นนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นแตงโมนะครับ แตงโมนี่ปลูกปลูกไปแล้วเริ่มงอกแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะไปฉีดฉีดข้างในนู่นครับ เพราะว่าข้างในน่ะยังยังไม่ได้ฉีดนะครับ แต่แถวนี้ฉีดหมดแล้วนี่ครับ วิ่งเร็วไม่ได้ครับนี่ถัง <laughs> ถังจะหล่น มีน้ำครับนี่น้ำหกมาตลอดทางเลย <laughs> ก็วันนี้มากับท่อเดิมนะครับ สองลูกเตะก็ยังใช้ได้นะครับสองลูกเตะเดี๋ยวจะให้ดูช้า อ่านี่ช้า แต่เสียงมันดังเนาะเสียงลูกปืนมันดังผมก็เลยไม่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 ค่อยใช้ครับ อ่าเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวจะดึงเร็ว อ่าเดี๋ยวดึงเร็ว อ่าเห็นไหมครับมันจะเร็วขึ้น ท่อเดิมก็จะเบานะครับเสียงไม่ดัง อ่าตัวนี้ไม่มีเดินหอบควันควันหยอกเยอะนะครับไม่มีเดินหอบ ก็ยังไม่ได้สั่งหัวฉีดเดินหอบเลยเนาะ อันนี้ครับแถวนี้ฉีดฉีดหมดแล้วแถวนี้ เดี๋ยวลุยลุยเข้าไปเลย โอ้ย ลุยเข้ามาเลยครับ อ่าโอเคดับเลย <laughs> อ่าสองลูกเตะก็ยังใช้ปกตินะครับนี่ อ่าตัวนี้ช้านะครับ ก็ยังใช้ปกติ ใช้งานดีอยู่ นะครับ อ่านี่ ตัวนี้คือเร็วนะครับ ก็ใช้งานดีปกติอ่าเดี๋ยวผสมยาก่อน ครับ เอ้ย ปีนี้ลำบากจัดเลยครับ <coughs> ปุ๋ยก็แพงเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมานี่ครับ ฉีดปุ๋ยยูเรีย นะครับ ก็สูตรนี้ผมใช้ทุกปีเนาะปุ๋ยยูเรียนี่ ก็ดีเลยนะครับจะ เดี๋ยวจะผสมให้ดูว่าผสมเท่าไหร่ นะครับ ก็อันดับแรกก็เอาปุ๋ยยูเรียใส่ก่อน กำหนึ่งอ่านี่กำหนึ่งพอนะครับกำหนึ่งพอ ครับก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็มียา มียาเร่งหัวเนาะ อ่านี่ครับ ยาเร่งหัว ยาเร่งหัวมัน ก็ใส่ลงไปสักฝาหนึ่งเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะก็ใส่ใส่ไปนะครับ <laughs> แบบได้ซื้อมาแล้วก็ใส่ใส่ไปนะครับแต่ว่าผมฉีดทุกปีฉีดก็ไม่ฉีดก็ มันต่างกันไม่เยอะนะ แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ด อ่านี่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดผมก็จะใส่ลงไปสัก สอง สองช้อนนี่ครับ อ่านี่ครับใส่ไปมั่วซั่วมั่วแหลก มีอะไรใส่ไปหมดที่ <laughs> ตัวนี้คือยาที่เหลือแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยว เอาให้หมดเลยนะครับ มันเหลือหน่อยเดียว นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับทั้งยาน้ำยาผง <laughs> ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ด เดี๋ยวเติมน้ำก่อน อันนี้ครับเวลาเราเติมมันก็ละลายเอง เห็นไหมครับมันละลาย ก็ตัวนี้ไม่ใช่ถังไฟฟ้านะครับก็จะออกไม่แรงเท่าไหร่ ไม่เหมือนถังถังโยกเนาะ เฮ้ยไม่เหมือนถังไฟฟ้าเนาะมันจะออกแรงนะครับตัวนี้มันถังถังโยก ถังโยกมันจะออกไม่แรงนะครับแต่ว่า คือ ข้อดีคือ ไม่ได้ใช้ไฟนะครับเก็บไว้เป็นปีก็ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมนะครับ ก็ถังนี้สี่ห้าปีแล้วครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็มีปีนี้แหละมามาฉีดฉีดยามันเนาะ ก็เริ่มงามแล้วเห็นไหมครับนี่ มองไป ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับตัวนั้นนาลุงผมก็ปลูกนะครับก็เดี๋ยวจะไปฉีดข้างบนนี่นะครับฉีดข้างบนตรงนี้ก็ฉีดแล้วข้างล่างนี่ฉีดหมดแล้วนะครับ ก็ ถังสิบหกลิตรนะครับแต่ผมจะใส่แค่สิบสี่ลิตรเนาะ พอใส่เต็มไม่ได้มันหกนะครับ <laughs> มันออกมันออกข้างบนนี้เลย เอาพอแล้ว อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ ฉีดยาเร่งต้นนะครับแล้วก็เร่งหัวเนาะ อ่านี่เร่งหัวก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าก็ทุกปีผมไม่เคยฉีดเลยนะ ทุกปีไม่เคยฉีดเลยมีปีนี้แหละปีแรกที่เอามาลองเนาะเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับว่า ยาเร่งหัวนี่ มันจะ ไอ เป็นไงนะครับ ก็เห็นเขาว่ายาพวกนี้ก็เป็น มันไม่เหมือนนาโนเนาะถ้าพวกนาโนนี่มันจะจะโดนโดนหน้าโดนอะไรได้หมดเลยมันจะเป็นไม่ใช่ยาอันตรายนะครับ แต่ตัวนี้คือปุ๋ยอ่านี่ตัวนี้คือปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดตัวนี้เขาเรียกปุ๋ยเกล็ดนะครับแต่อันที่จริงเราไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้เอาแค่ปุ๋ยยูเรียนี่ก็ ไอสรรพคุณเดียวกันเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวตัวตัวนี้จะไม่เร่งแค่ต้นแค่ใบเนาะอย่าเร่งอย่างอื่นด้วยเร่งรากเร่ง เร่ง ไอถ้าเป็นพืชผักก็เร่งเร่งลูกด้วยออกลูกด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป ฉีดมาหลายวันแล้วครับ วันนี้สงสัยจะได้บ่นให้ฟังนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเนาะ แถวนี้ฉีดไปแล้วซ้ำเลย <laughs> ฉีดซ้ำเลยซ้ำเลย อีกอีก อีกไม่นานก็เป็นหน้าแล้งเนาะ อ่ามะม่วงเริ่มออกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับนี่ มะม่วงหิมพานต์เริ่มออกแล้ว อีกไม่นานก็เป็นหน้าร้อนครับคราวนี้หน้าแล้ง วันนั้นฉีดถึงไหนจำไม่ได้อ๋อ นี่ครับขีดไว้อยู่ ตรงนี้ อันนี้ครับก็ไม่ได้เหวี่ยงเนาะฉีดเป็นแถวนะครับ ฉีดเป็นแถวเลย อ่านี่ครับก็วันนั้นก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไปนานแล้วล่ะจนจนหญ้าตายแล้วเนาะก็ค่อยมาฉีด ไอ้ ยาเร่งใบนะครับ ก็มันสลบยาฆ่าหญ้านะครับนี่ มันสลบยาฆ่าหญ้า คือมันมันน็อกนะครับมันมันน็อก ก็อันที่จริงนะ ผมไม่เคยฉีดเลยนะยาฆ่าหญ้าแต่ละปีแต่มีปีนี้แหละได้ฉีดเพราะว่า ปีนี้ปลูกเร็วเนาะปลูกตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ พอเราปลูกก่อนปีใหม่นี่ก็ ดินมันยังไม่แห้งนะครับหญ้ามันเลยขึ้นนะครับ ก็ของผมยังน้อยนะ ไปดูของลุงเมื่อวานนี่ลงไปดูของลุงโอ้ ขึ้น ชนิดที่ว่าปิดเลยนะครับ ปิดมันไว้หมดเลยฉีดฉีดยาฆ่าหญ้ายังฉีดแทบไม่ได้นะครับ อันนี้ครับเป็นยาเร่งต้นนะครับ เร่งใบนะครับยายาเร่งใบให้ใบเขียวนะครับให้ให้ต้นโตเร็ว ก็เห็นไหมครับมองย้อนแสงขึ้นไป มองย้อนแสงขึ้นไปมันก็ เขียวอยู่นะครับ อ่านี่มันก็ใบใหญ่เนาะ ไอ้ปุ๋ยยูเรียนี่ดีไปอย่างนะครับปุ๋ยยูเรียคือ มันจะทำให้ใบเขียวเลยนะครับถ้าเราเอามาฉีดนี่ นะครับ ก็ฉีดให้เปียก ดูมันออกเห็นไหมครับมันออกแบบนี้ครับนี่นี่นี่ มันก็ไม่เป็นเป็นมันไม่เป็นฝอยเท่าไหร่เนาะมันจะเป็นแบบเม็ดๆหน่อยนะครับนี่ อันที่จริงมันต้องให้มันเป็นผงเลยเนาะเป็น เป็นฝอยเลยมันถึงจะ จับใบดีเนาะครับแต่ถ้ามันเป็นเม็ดแบบนี้นี่มันมันจะไม่ค่อยจับใบดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้อยู่ อ่านี่ครับ ฝั่งนู้นฉีดฉีดฉีดมาแล้วครับเหลือแค่ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ก็ปีนี้แย่เลยนะครับ ปุ๋ยแพงเนาะ ปุ๋ยแพงจัดเลยครับปีนี้ ก็คิดดูดิผมปลูกมันสิบไร่ ใส่ปุ๋ยยูเรียกระสอบเดียวมีที่ไหนนะครับ <laughs> ปลูกมันสิบไร่ใส่ปุ๋ยรองพื้นกระสอบเดียวนะ <laughs> ก็ไม่มีงบงบซื้อเนาะเพราะว่ามัน พันสี่นะครับพันสี่ร้อย ก็ใส่ปุ๋ยสูตรอื่นก็ได้นะครับแต่ว่ามัน คือยังไงล่ะคือผมต้องการให้มัน อ่าเห็นไหมครับนี่ มันใหญ่ไม่เท่ากันเห็นต้นนี้ใหญ่มากเลย คอยดูนะครับนี่คือถ้าผมมาฉีดไว้นี่ แล้วผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ ใบจะเขียวแบบ โอ้เขียวจัดเลย นะครับ เคยเคยเอาไปฉีดแตงโมเนาะ ไอ้ปุ๋ยยูเรียนี่ผสมน้ำนี่แหละครับ ฉีดแตงโมแตงโมใบดำเลยนะครับ ป่ายูคาก็ ใบเหลืองหมดเลยนะครับเพราะว่า ไม่มีปุ๋ยใส่ <laughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับปีนี้ <laughs> ปล่อยยาวเลย แต่ก็ต้นใหญ่อยู่เด้อนี่ครับนี่ ต้นใหญ่อยู่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเนาะ ไอ ติดปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรด้วยล่ะ ครับคิดไม่ออกเลย <laughs> ว่าจะทำคลิปอะไรดี อันนี้ครับตรงนี้ตรงนี้สะอาดดีตรงนี้ไม่มีหญ้าเลยนะครับนี่ ไม่มีหญ้าขึ้นเลย แต่ว่าผมสังเกตดูตรงไหนที่มันมีหญ้าหวาย อ่านี่เดี๋ยวดูให้ดูหญ้าหวายนี่ครับตัวนี้คือหญ้าหวาย หญ้าหวายนี่ถ้าตรงไหนมีหญ้าหวายนี่มันจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ หัวมันจะใหญ่เป็นพิเศษเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะ ปกติตรงไหนมีหญ้าหัวไม่น่าจะใหญ่นะครับแต่ อันที่จริงนะตรงไหนมีหญ้าเนี่ยเฉเฉเฉพาะหญ้าหญ้าหวายนะครับ แต่หญ้าอย่างอื่นมันก็ไม่ใหญ่นะครับแต่ตรงไหนที่มีหญ้าหวายนี่ หัวจะใหญ่นะครับ ก็ ฉีดปุ๋ยยูเรียนี่ก็เน้นตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับผมผมจะฉีดแบบนี้นะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็น แต่ว่าถ้า ตอนแดดแรงๆนี่ไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันจะทำให้มัน ยังไงล่ะมันมันจะ มันเหี่ยว <laughs> มันมันสิเหี่ยวนะครับ ต้องแนะนำว่า ตอนแรกเนาะ ถ้าตอนแรกนี่ก็ ไอ พอเขาฉีดแล้วมันก็สิเป็นหมอกนะครับมันจะเป็นหมอกนะครับ พอเป็นหมอกปุ๊บมันก็พอดีเลยมันจะ ยามันจะซึมเข้าได้ดีนะครับมันมันไม่แห้งเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราฉีดตอนแดดแรงๆนี่ ไอเราฉีดไปได้สี่ห้าร่องกลับเดินกลับไปดูนี่มันแห้งเลยนะครับมันแห้งตามหลังเลย ไอไม้ใบมันยังไม่ได้กินเลยมันระเหยไปหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่เหมือนตอน เย็นเนาะแต่ตัวนี้ก็ แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละคนเนาะก็มี วิธีการที่แตกต่างกัน กันไปนะครับ เฮ็ดบ่คือกันเนาะครับ <laughs> หลายคนหลายความคิด ผู้นี้มักแนวนี้ผู้นั้นมักแนวนั้นเนาะครับ ก็คือร้อยคนจังซี่ก็คิดบ่คือกันทั้งร้อยคนนะครับ บ่แม่นว่าร้อยคนก็สิคิดคือกันหมดบ่แม่นนะครับ คนร้อยคนนี่ความคิดแต่ละคนนี่สิบ่คือกันแม้แต่คนเดียวนะครับ อาจจะคือกันอยู่อาจอาจมันต้องมีคนคิดตรงแน่ล่ะเนาะ อ่ามันต้องมีคนคิดตรงกันแน่แต่ว่ามันก็ต้องมีคนคิดต่างเนาะครับ บ่แม่นว่ามันสิคิดคือกันหมดมันต้องมีคนคิดต่างนะครับ สมมุติว่าร้อยคนจังซี่คิดคือกันห้าสิบคนเนาะ ก็ อีก ห้าสิบคนคิดต่าง หรือแบ่งเป็นยี่สิบคนคิดไปอย่างหนึ่งอีกยี่สิบคนคิดไปอย่างหนึ่ง จังซี่นะครับมันคิดบ่คือกันคิดไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างว่าเนาะมนุษย์ <laughs> เป็นปกตินะครับเป็นธรรมชาติ ร้อยคนร้อยความคิดนะครับ ก็สมัยก่อนนี่ผมไม่ได้ทำมันแบบนี้นะ ไม่ได้มาทำนาด้วยนะครับ เมื่อก่อนผมทำงานไอ้ กรีดยางนะครับกรีดยาง เว้าลาวเว้าลาวเฮาแน่เว้าไทยแน่เนาะปนกันไป นะครับ ก็หลายคนขอมาว่าให้เปลี่ยนเว้าภาษาอีสานบางคนก็ว่าให้เว้าภาษากลางเนาะ <laughs> จักสิว่าจังใดนะครับแต่ว่าผมก็ เน้นเน้นไปทางภาษากลางมากกว่านะครับเพราะว่าให้ ก็อีสานเฮาก็ฟังฟังได้คือกันนะครับแต่เพิ่นว่าผมเว้า เว้าภาษากลางนี่อย่าขัดขัดหูแน่มันคือบ่ค่อยคล่องแม่นครับตัวนี้บ่เถียง เว้าบ่ค่อย คล่องปานใดนะครับเว้าคล่องอยู่แต่ว่ามันก็ฟังขัดขัดหูเนาะบ่ลื่นหู นะครับ แต่สมัยก่อนนี่ผม กรีดยาง นะครับกรีดยางอยู่ จันทน์อยู่ระยองตั้งแต่สมัยราคายางเป็นร้อยเนาะครับตั้งแต่สมัยพูนพูนครับ ก็ ไปอยู่ได้สิบกว่าปี นะครับประมาณสิบกว่าปี อยู่จันทน์อยู่จันทน์ อยู่จันทน์ เจ็ดปีบ่ครับแล้วก็ไปอยู่ระยองอีกจักปีบ่รวมๆแล้วสิบสิบกว่าปีนะครับ แล้วคราวนี้ ชีวิตพอแต่อุปสรรคนะครับ ชีวิตพอแต่อุปสรรคบ่ว่าแต่ไผเนาะพอแต่อุปสรรค เหมือนจะได้ดีแต่ว่าก็ตกลงมา เนาะครับ เหมือนจะได้ดีแต่ว่าก็ตกลงมาตลอดเลย กำลังสิขึ้นขึ้นแน่ก็หล่นลงไปคือเก่านะครับ แต่ชีวิตบ่มีสิ้นดีเลยว่าซั่นเนาะ <laughs> บ่มีสิ้นดีเลยเนาะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ คนเฮามันต้องมีอุปสรรคแน่อยู่แล้วนะครับบ่มีว่าผู้ใดสิบ่มีเนาะ ท้อก็หลายเทื่อ แต่ หันกลับขึ้นมาสู่ได้คือเก่านะครับ ก็ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแน่ กับบ้านนั่นเนาะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็โดนเติบ ก็ได้ ได้เงินหลายอยู่ได้เงิน ดีอยู่ครับ แต่ว่าสรุปแล้ว ก็ได้หวนกลับมาบ้านคือเก่าเนาะครับ พออยู่บ้านก็มีแนวเฮ็ดหลายคือเก่าเนาะครับอยู่อยู่ไสก็ อยู่อยู่ไสก็ไอ้อยู่ได้เนาะครับถ้าถ้าเฮาขยันแหน่จักหน่อย อยู่ไสก็อยู่ได้อยู่อีสานอยู่บ้านนอกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ก็อยู่ได้เนาะครับ แต่ถ้าคนขยันแหน่จักหน่อยอยู่ได้ทุกหม่องนะครับ นี่คืออย่างผมสิ ผมเฮ็ด กับอ้ายผมเนาะ กับอ้ายกับพ่อผมพากันเฮ็ด เบิ่งเด้อครับนา มีนาบ่หลายคือเขาเจ้าดอกนะครับ มีนาหน่อย แต่ว่าสิบ่เฮ็ดอย่างเดียวนะครับแบ่งเฮ็ดนี่ ปลูกต้นยูคาไว้ในส่วนหนึ่งแล้วก็มา ปลูกมันเนาะครับ ไอ้มันนี่มันเป็นมันนาอยู่แล้วเนาะ ก็ อาศัยว่าได้เฮ็ดนาไปนำปลูกมันไปนำไร่นาเนาะครับว่าว่าซั่นเถาะเป็นไร่นา ก็ได้เฮ็ด อันนี้ไปนำโอ้คลิปนี้คือสิยาวแฮงเนาะครับนี่ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายๆหลายๆอย่างนี่มันก็อยู่ได้เนาะครับอย่าไปเฮ็ดอย่างเดียวนะครับไร่นานี่ ยังมีนายี่สิบไร่เนาะผู้ใดมีนาหลายๆยี่สิบไร่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไร่ อย่าไปเฮ็ดนาทั้งหมดเด้อครับ แต่ตัวนี้ก็ความคิดผมดอกเนาะ <laughs> ก็ แบ่งเฮ็ดอย่างละสิบไร่สิบไร่สิบไร่เนาะ เออถ้าเกิดถ้าเกิดเฮาขยันจังซี่แบ่งเฮ็ดเอานะครับ แต่ถ้าเกิดนาหลายคือพออยู่พอกิน ฐานะดีหยังจังซี่ก็ ไอ้ตัวนั้นก็เฮ็ดหยังก็ได้เนาะครับตัวนั้น คือจังใดก็มีกินอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับผู้ที่ ไอ้เฮ็ดเป็นอาชีพอีหลี คือผมจังซี่เนาะครับผมก็แบ่งเฮ็ด แบ่งเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะครับ ผมบ่แม่นว่าอยู่แต่บ้านปลูกแต่มันเฮ็ดแต่นาเด้ครับ ผมก็ไปเฮ็ดงานนำนะครับยามใดที่อันนี้ก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วงานบ่ใหญ่ครับงานดามละเทื่อแบบ มีงานเล็กๆน้อยๆผมไปเฮ็ดแค่นั้นเองนะครับก็เป็นงานก่อสร้างนี่ล่ะ แต่กี้ก็ขับรถ เคยขับรถแมคโคร รถแมคโครไปขับรถแมคโครกับปานนั้นนะครับ แต่ว่าก็บ่ แค่ขับ บ่ได้ขับเป็นอาชีพเนาะครับขับแค่ แบบ เวลางานเขาบ่มีคนขับจังซี่ผมก็ได้ไปขับจังซี่นะครับแค่นั้นเอง แต่บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพเนาะ พอขับไปขับรถแมคโครก็สิมาเฮ็ดคลิปบ่ได้อีกนั่นนี่ ครับ ก็สิมาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปบ่ได้อีก ผมเลยมักแนวนี้มากกว่านี่มักการเกษตรแล้วก็ได้มาถ่ายคลิป นะครับ ใจใจมักว่าซั่นครับใจมัก <laughs> คนใจมักนี่จังใดก็ สิบื้นกลับมาวนเวียนกลับมาจังใดเนาะ ไปเฮ็ดงานไกลส่ำใดก็สิวนกลับมาคือเก่าเนาะครับเพราะว่า คือมักมักในทางนี้ ถึงสิบ่หรูหราคือเขาเจ้าก็บ่เป็นหยังเนาะครับ <laughs> บ่มี <coughs> มันดีหมดซุงานล่ะเนาะบ่ว่าแต่งานหยังดีหมดล่ะครับ อ่ะ โอ้บกม่วงปีนี้ดกเด้อครับนี่ ม่วงหิมพานต์ ปีนี้คือสิดกอยู่เพราะว่า ไอ้ดอกมันบ่แห้งเนาะปกติเดือนกุมภานี่ดอกมันสิออกแห้งๆเลยครับแต่ว่าปีนี้มันบ่แห้งครับ ต้นเดียวคุมทั้งโพนเลย ต้นตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่อยู่นะครับ <laughs> แต่สมัยพ่อใหญ่ยังอยู่ อ่ะโอเคครับก็ มัน แห้งเว้าแห้งบ่ฮู้หมดเนาะ ก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงแค่เพียงส่ำนี้เด้อครับก็เดี๋ยว สิขอฉีดยาต่อให้มันแล้วก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ อ่านี่ครับก็สิฉีดยาไปจนฮอดมืดพู้นแล้วครับจนมืดเลย นะครับ อ่ะโอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ลาไปก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ